สองราศีอาจได้โชคมีลาภอย่างไม่คาดฝัน การเงินของชาวราศีพฤษภในวันที่ สามสิบ ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน อาจได้โชคมีลาภอย่างไม่คาดฝัน หรือถ้าจะหารายได้เพิ่มเติมจากขอกู้ยืม ก็จะมีโอกาสมากขึ้น แต่ถ้าจะติดตามทวงถามหนี้สินจากผู้อื่น ก็ควรพิจารณาให้รอบคอบ ระวัง หรือหลีกเลี่ยงการใช้คำพูดที่ก้าวร้าวรุนแรง เพราะอาจทำให้เจ็บตัวได้ การเงินของชาวราศีเมษช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคม ถึง หนึ่ง พฤศจิกายน จากความเชื่อศรัทธาที่มี ก็อาจทำให้ได้โชค มีลาภลอยมาให้บ้าง แต่ถ้าจะหารายได้เพิ่มเติม ก็อยู่ในระยะที่ไม่แน่นอน ขณะที่เรื่องของบ้าน ครอบครัว ก็อยู่ในเกณฑ์ที่จะทำให้ใช้จ่ายเป็นจำนวนมากได้